ชนะน็อกชานเดชแล้วล่าสุดเนี่ยชนะน็อกยกแรกครับเจนพบมราชภัฏจอมบึงครับ3น็อกกับอีก1คะแนนครับที่เป็นผลงานของทางด้านเพชรรุ่ง น้ำจิ้มดาบรันสารคามครับ ส่วนรถพ่วงปีนี้อายุ21ครับอายุเท่ากัน วัยเดียวกันครับ รถพ่วงนี่เกิด18มิถุนา2545เพชรรุ่งเรืองวันที่8พฤษภาคม2545ครับ แกเอากันแค่1เดือนครับพี่อาลี
เรียกว่า สนุกแน่ครับดูรถพ่วงนะครับตอนนี้ยังใส่หัวรถพ่วงอยู่นะครับยังหายใจออกหรือเปล่านะครับ
เจาะรูมาเจาะรูมา
ยังไม่ถอดหัวนะครับ
<laughs> วันนี้หัวหน้าค่ายครับ เสียสองวันนี้ไม่ได้มาครับ แน่ครับพี่อาลีโดยเฉพาะรถพ่วงนี่ชกกับใครเนี่ยไม่เคยมีเกียร์ถอยหลังครับ ถ้าถอยหลังวันนั้นวันไหนนี่เป็นรถพ่วงตัวปลอมแน่นอน
พยายามจะขยับไปเรื่อยนะครับต้องเบียดวงในอยู่แล้วนะครับรถพ่วง เพชรรุ่งนั้นหลักเหลี่ยมดีฝีมือดีระยะหลังก็ดูว่าดีวันดีคืนขึ้นมาอาวุธก็ถือว่าหนักแรงเลยครับ วันนี้มาเจอกับรถพ่วงก็ไม่ใช่งานง่ายนะครับเพราะในนี่โอ้ตีเจ็บเหลือเกินครับ
นี่แหละครับประเภทจอมตะลุยครับรถพ่วง ลีลาการชกอาจจะไม่สวยงามครับแต่สิ่งที่มีทดแทนก็คือในเรื่องของความแข็งแกร่งแล้วก็รูปร่างสูงยาวครับ เพราะฉะนั้นใครชกกับรถพ่วงนี่แพ้ชนะนี่น้ำลายเหนียวคอแน่นอนครับ
เดินชนไปเรื่อยขยับไปเรื่อยหลักเหลี่ยมมวยหลักเหลี่ยมเชิงเป็นรอง เพชรรุ่งแน่นะครับแต่ว่าได้รูปร่างได้สูงได้ลอยนะครับ ขยับเข้าไปดูว่าเพชรรุ่งยังไม่รีบไม่ร้อนมีขยับหลอกมวยขวาแต่ตีนซ้ายหน้านี่ถือว่าทำงานใช้ได้เลยครับ
นี่นะครับข้อได้เปรียบของมวยขวาที่มีแข้งหน้าก็ถือว่าคู่ชกจับทางลำบากครับระวังแข้งขวาขาหลักแต่มาโดนแข้งหน้านี่ก็แม่รับบ่อยๆนี่อันตรายเหมือนกันครับรถพ่วงอย่าไปล้อเล่นอย่าไปลองของครับ
รูปร่างนี่สูงยาวทั้ง3คนเลยนะครับบนเวทีกรรมการนรินทร์ ผ่องหิรัญนี่ก็สูงยาวด้วยนะครับเอามาดูกันแล้วครับขยับเข้าไปมีแข้งขวาหมัดขวา ก็ยังไม่เข้าเป้าเลยครับเพชรรุ่งนะเล่นจังหวะฝีมือวงนอกก่อนนะครับยกแรกๆก็ดูชั้นดูเชิงกันไป เชื่อว่าเกมน่าจะเบียดกันสนุกระทึกแน่ครับคู่นี้
นี่นะครับนักชกมุมแดงนี่มาจากสุรินทร์ครับถิ่นช้างใหญ่ น้ำเงินนี่เด็กหนุ่มจากสระบุรีครับ โอ้วันนี้กลกผมสีทองแล้วดูพ่วง เข้ากับเทศกาลนึกว่าสงกรานต์ครับเป็นเทศกาลปีใหม่ครับ กลกผมมา นี่ครับวางแข้งครับ ใช้หลักเหลี่ยมที่ได้เปรียบครับเพชรรุ่ง
ดูว่าจะเร็วกว่าด้วยนะครับอาวุธน่ะหลากหลายกว่าแน่เพชรรุ่งต้องเล่นลูกหนักๆนะครับ
ไม่ปะทะด้วยครับ
แล้วก็โดยเฉพาะเข่าที่ว่าแทงเจ็บเหลือเกินนะครับ ในหลายๆไฟท์ที่ผ่านมาวันนี้มาเจอกับเพชรรุ่งก็จะเข้าในยากหน่อยนะครับดูเข้าในก็โดนล็อกเอาไว้ ตีได้ไม่ได้ตีไม่ถนัดกรรมการต้องแยกก่อนนะครับมาเริ่มกันใหม่ก็คงยังเดินนะครับแต่ก็ยังไม่เล่นกันเต็มตัวเท่าไหร่นะครับคู่นี้
นี่แหละครับค่อยๆเดินครับรถพ่วง เดินแบบละเอียดครับไปสีสัวไปบุ่มบามนี่โดนเก็บตกบ่อยๆนี่เดี๋ยวจะหาฝั่งไม่เจอครับ เพชรรุ่งลูกศิษย์ของผู้กองรันครับ หลักเหลี่ยมดีสายตาเฉียบครับแล้วครับถีบซ้ายมา รถพ่วงค่อยๆเดินคืบคลานเข้าไปหาครับ เพชรรุ่ง รออยู่กลางเวทีครับอ้าวแข้งซ้ายหน้ามาอีกแล้วครับ เป็นมวยขวาที่วางแข้งหน้าได้เนียนตาครับเพชรรุ่ง หมดยกที่ 1ครับ
พุ่มพันธุ์ม่วงเจอกับเพชรรุ่งดาบรันสารคามเอาเริ่มจะขยับเข้าหาด้วยนะครับเพชรรุ่งไม่สนแล้วครับโอ้นี่นะครับแข้งซ้ายดูว่ายาวเหลือเกินมีลูกถีบคอยสกัดเอาไว้ อย่างที่บอกนะครับหลักเหลี่ยมเชิงฝีมือมวยนี่โอ้เพชรรุ่งก็ถือว่าจัดจ้านนะครับมวยขวาแต่ตีนซ้ายหน้านี่วางแม่นครับ
นี่แหละครับวันนี้ไม่เป็นเป้านิ่งครับเพชรรุ่ง รอให้รถพ่วงเดินเข้ามาแล้วโดนถีบเหมือนกันครับแหม จับจังหวะเอาคืนครับ รถพ่วง ถีบจนเพชรรุ่งนี่หมุน360องศาครับ แล้วซ้ายมาอีกครั้งครับเพชรรุ่ง แข้งซ้ายของเพชรรุ่งวันนี้รถพ่วงบังยังไม่ทันครับ มาเร็วมาแรงตลอดเวลา
เอาละครับมวยขวานะครับแต่แข้งขวานี่ยังไม่ออกเลยนะครับซ้ายหน้านี่แม่นแม่นหลายดอกที่เห็นโอ้โหพอบอกยังไม่ออกก็มาเลยครับเอาเริ่มจะขยับไม่กลัวด้วยนะครับ เบียดเข้าไปซ้ายเพชรรุ่งอย่าไปตั้งรับเยอะไม่ดีนะครับเพราะมานี่มาหนักๆทั้งนั้นครับ
นี่นะครับกลัวไม่ได้ครับอายุเท่ากัน ศักดิ์ศรีแหมมีพอกันครับเอาละครับเพชรรุ่ง เติมซ้ายเสิร์ฟซ้ายตลอดครับเพชรพ่วงเตะขวาขวางเอาไว้ เพชรรุ่งยืดสู้ครับจับลงในล็อกสะพายแล่งล็อกได้ตียังไม่ได้ครับนี่แหละครับแหมยังแข็งแกร่งครับจังหวะสอดไล่แขนนี่ยังกดมาตีลำบากครับ
ตีไม่ถนัดกรรมการก็แยกนะครับมาเริ่มกันใหม่นี่แหละครับโอ้มีลูกถีบคอยทำลายจังหวะเอาไว้นะครับ รถพ่วง เพชรรุ่งขยับเข้าไปแข้งขวา ยืนกันใกล้ๆนะครับชิงกันออกนะครับเรียกว่าหนักแรงด้วยกันทั้งคู่ครับ โอ้มีเล่นเจาะยางด้วยนะครับเบียดขยับเข้าไปแล้วก็เจาะยางหนักๆเหมือนกันเอา รถพ่วงยังไงครับนี่ไปรับเยอะไม่ดีนะครับต้องขยันออกให้มากกว่านี้ครับ
นี่แหละครับเดินช้าไม่ได้ครับเดินช้านี่ผลงานไม่ดีครับ เอาละครับรถพ่วงขยับกระจับนิดนึงครับ เตะขวามาเพชรรุ่ง ระยะนอกนี่เพชรรุ่งยังวางแข้งได้ดีครับรถพ่วงเตะซ้ายขึ้นมาบ้าง
เอาละครับชิงกันออกเลยนะครับ เบียดเข้าไป โอ้โหแต่แข้งขวาดูนะครับออกแข้งรวดเร็วสวยงามโอ้ยลูกนี้นี่กรรมการเร็วนะครับ รถพ่วงเองก็ไม่ซ้ำด้วยนะครับมาดูกันนะครับในช่วงโค้งสุดท้ายยกที่2ครับ
เป็น ก็ถือว่าเป็นน้ำใจนักกีฬาครับ ไม่ซ้ำคู่ต่อสู้จังหวะที่เสียหลัก ส่วนกรรมการก็ทำได้ดีครับเป็นจังหวะ super save จังหวะนี้จับในครับจับในไล่แขนเสียบซ้ายเข้าไปแล้วพ่วงมาแล้วครับเพลงข่าวเริ่มจะโชว์ผลงานให้เห็นสายโต้ขึ้นมาจากเพชรรุ่ง เอาละครับบีบหัวใจกันต่อ มาปลายยกครับ เพชรรุ่งสายมาอีกครั้งหนึ่ง รถพ่วงยังจับไม่ติดยังคว้าไม่เจอหมดยกที่2
ลุยกันต่อครับยกที่3นะครับซ้ายคอยเตะไว้ก่อนเลยครับ แม่หน้า นี่ครับโอ้ต่างคนต่างเตะครับ ใหญ่ๆเลยครับของเขา ในครับ พยายามเนี่ยครับขึ้นคอขึ้นคอเอาโดนเสียบมาก่อนครับเด้งคืนครับเพชรรุ่ง
นี่นะครับปลายยกที่ผ่านมานี่รถพ่วงเริ่มจะคีบในได้ครับหันมาบรรเลงเพลงเข่ายกนี้อ้าวแล้วครับแม่หนีไม่ออกก็ต้องสู้แล้วครับเพชรรุ่งไม่มีอะไรจะเสียครับ วงไหนก็พยายามสู้เข่าจากรถพ่วงเอาละครับคุณตีผมก็ตีครับยอมกันไม่ได้จริงๆครับไฟนี้
ดูว่าเพชรรุ่งนี่เวลาคีบก็คีบได้ดีด้วยนะครับถึงจะไม่ใช่เข่าอาชีพเอารถพ่วงต้องเบียดเข้าไปบดไปเรื่อยนะครับชื่อรถพ่วงนี่ถอยหลังไม่ได้อยู่แล้วนะครับต้องเดินขยับเข้าหาจังหวะการจับยังจับไม่ถนัดนะครับโดนเพชรรุ่งนี้คอยไล่แขนเอาไว้ กรรมการแยกก่อนนะครับมาเริ่มกันใหม่ครับ
หาวงในครับ ได้เห็นลูกมัดกันแน่นๆครับ แข็งแรงแข็งแรงทั้งคู่เลยครับเอาหมัดพยายามต่อยมาเตะมาครับรถพ่วงในอีกแล้ว ตีมาก่อนครับแล้วพยายามตั้งขวางเอาไว้ครับเพชรรุ่งเสียบมา รถพ่วงครับเสียบคืนครับ ขวางหน้าไว้ด้วยนะครับพยายามขวางหน้าไว้ครับเอาตีซ้ายมาครับเสียบคืน แทงเข่าซ้ายครับ โอ้โหศอกครับศอกครับโอ้โหสลับมาดอกนี้ครับ แหม เอา
นี่แหละครับแลกเข่าอยู่ดีๆครับมีจังหวะลักไก่สับศอกครับเพชรรุ่ง รถพ่วงไม่ว่ากันครับจับนายเดิน ข่าวสะพายแรงแล้วเสียบซ้ายเข้าไปครับมาแล้วครับอีกครั้งของเพลงเข่าเจ้ารถพ่วงครับ เพชรรุ่งยังไงครับพยายามยืดสู้เสียช่วงแล้วก็มาหันมาจับบนล็อกนักเอาแล้วครับแม่รถพ่วงยังหนีแม่ถือว่าตีได้แล้วครับรถพ่วง
รถพ่วงนี่เวลาขวางนี่โอ้โหแทงมาแต่ละเม็ด หนักๆแรงๆทั้งนั้นนะครับก็อยู่ที่เพชรรุ่งแล้วนะครับหมัดศอกต้องมานะครับไปแลกเข่านี่ดูเสียเปรียบแล้วนะครับมาถึงตอนนี้ถึงจะจับได้ตีได้แต่ว่าทีต่อทีหนักๆวงในเอาเริ่มจะเด้งเหมือนกันอยู่ที่ว่าเพชร ดูว่าขวางนี่ถ้าขวางได้นี่รถพ่วงนี่จะตีหนักกว่าแล้วครับเอาเบียดเข้าไป
โอ้แต่จังหวะเมื่อกี้แกล็อกคอไว้เลยครับกดคอไว้เลยครับ สามเหลี่ยมเลยนะครับแขนของเพชรรุ่งครับ ต่อยเข้าไปก่อนครับนำเข้าไป เตะเข้าไปครับรถพ่วง ใครตีใครครับใครตีใครครับอ้าวเพชรรุ่งตีมาเหน็บมาครับ โอ้โหแล้วแหมมาแบบแน่นๆเลยนะ เดินขยับเข้าไปครับเจอแข้งซ้าย บิดมาครับ พยายามขยับทำเกมแล้วครับหมัดไม่โดนครับโดนเสียบมา วงในครับนี่ครับเด้งขวารถพ่วงเสียบคืน หมดยกที่3ครับ
เพชรรุ่งดีกว่าแน่ มาดูจังหวะการจับนะครับยกนี้วงในนี่ใครจะดีกว่ากันเท่านั้นเลยครับ
นี่แหละครับเข้าสู่ยกที่ 4 ครับ ระฆังดังขึ้นมารถพ่วงเดินในจับในจับตีทันทีครับ แต่ก็ไม่ใช่งานง่ายครับเพชรรุ่งวันนี้โต้ทุกเม็ดแล้วก็สู้ทุกดอกครับแม่ถือว่าทำได้ดีครับวันนี้เพชรรุ่ง แพ้ชนะยังไม่ทราบครับแต่ทั้งคู่นี่ถือว่า ทำผลงานได้ไม่มีที่ติครับ
โอ้ดักเสียบไปเลยครับเมื่อสักครู่ครับเสียบปุ๊บถีบด้วยครับก้าวมาเสียบครับรถพ่วงแหลมๆเลย แยกมาก่อนครับ ไม่ตีไม่ชัดเจนช้าปุ๊บนี่อ้าวถีบว่าถีบว่าถีบคืนเหมือนกันครับเตะขวามาครับ ใน แยก
ดูว่ารถพ่วงเองนี่จังหวะขวางแทงก็ทำได้ดีนะครับนี่นะครับเบียดเข้าไปแทงเข้าไปเอาจะเริ่มช้าไปหรือเปล่านะครับเพชรรุ่งเพราะว่าโดนเข้าไปไหลขนาดเหมือนกันนะครับไหลเม็ดเลยนะครับในช่วงต้นยก ดูว่าจะช้าลงไปครับ
นี่นะครับ ไล่จีในตอนไปเพชรรุ่งนี่ไปติดอยู่ที่มุมระฆังครับรถพ่วงจับในอีกครั้งหนึ่ง คลึงไม้คลึงมาครับเสียบซ้ายครับรถพ่วง กรรมการแซะออกมาครับมาหาความชัดเจนกันต่อซ้ายครับไปรถพ่วง เพชรรุ่งก็พยายามตั้งกำแพงครับแต่นี้โอ้ยกำแพงทลายครับ เรียกว่ากั้นไม่อยู่แล้วตอนนี้
โอ้โหลูกขวางแทงอย่างที่บอกนะครับรถพ่วงนั้นแทงได้เจ็บกว่านะครับดูว่าจะช้าลงไปแล้วนะครับเพชรรุ่ง จังหวะต้องมีหมัดมีศอกมาเสริมด้วยโอ้โหยกเดียวนะครับต้นยกนี่ออกมาเล่นชุดเดียวเลยครับ
โอ้ก่อนหน้านี้ก็ยังตีได้แน่นๆเนื้อๆอยู่นะครับ ดูแบบว่าเนี่ยครับ เหี่ยวไปเห็นเลยแล้วครับเพชรรุ่งครับ
นี่นะครับแลกกันไปโต้กันไปแล้วเป็นเพลงเข่าที่รถพ่วงแทงได้แหลมแทงได้เจ็บครับเสียบซ้ายเข้ามาอ้าว เริ่มจากกำแพงหายไปไหนครับเพชรรุ่งขวางไม่อยู่จริงๆครับวันนี้อ้าว เสียบไปเสียบมาเสียบกระจายครับเพชรทางด้านรถพ่วงครับ
โอ้รถพ่วงนี่มาเดินเบียดยกที่ 4 เดินเร็วนะครับชุดเดียวเห็นผลเลยครับเพชร ดูว่าเพชรรุ่งเองก็สู้ได้ดีนะครับ3ยกแรกนี่สู้ได้ดีเลยนะครับแต่ว่าพอปะทะไปแล้วนะครับโดนต่อโดน หรือว่าอาวุธก็เริ่มหายเริ่มขวางไม่อยู่เป็นรถพ่วงที่เบียดเข้าไปขวางแทงได้เนื้อเน้นๆแล้วนะครับตอนนี้ต้องมีหมัดมีศอกเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วครับเพชรรุ่ง
ช่วงปลายยกที่ 4 นะครับ รถพ่วงแกก็ยังเป็นฝ่ายเดินเข้าหานะ <laughs> เสียบเข้าไปครับ ขวางแล้วเนี่ยครับ ขวางไว้ครับแต่ข้างล่างตีไม่ได้เพราะว่าเจอกำแพงของ เพชรรุ่งเองเหมือนกันแหละครับ เดินครับรถพ่วง ยังคงเดิน
นี่แหละครับหมัดมาแล้วนะครับเพชรรุ่งทั้งหมัดทั้งศอกต้องมาโอ้โหแต่ว่ารถพ่วงก็ยังเดินขยับแล้วก็มีลูกแทงสูง เจ็บๆแรงๆนะครับเอาตอนนี้มีหมัดดูว่าจะเน้นหมัดเป็นพิเศษแล้วครับ
นี่แหละครับ
หมัดแล้วครับคือคำตอบสุดท้ายครับ หมัดเด็ดเด็ด เอาให้แซ่บแบบน้ำจิ้มดาบรันสารคามไปเลยครับกระจับโอเคครับจัดองค์ทรงเครื่องเรียบร้อยครับ
เอาละครับ
กลัวว่าเดี๋ยวแหมถ้าไม่อยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเตะกระจับจำโดนกระเจียวครับพี่น้อย
<laughs> คุณเอกชอบจริงคำนี้เอาเดินหน้าลุยต่อครับเพชรรุ่งเอาต่อยหมัดอัปคัดขวาโอ้โหหน้าสะบัดเหมือนกันครับรถพ่วง ก็คงจะมีคำสั่งจากทีมงานบอกว่ายกนี้อย่าไปจับในตีข่าวครับตียันเช้าก็ไม่ชนะครับต้องมีหมัดมีศอกเข้ามาเติมแล้วก็มาพลิกเกม
โอ้โหพยายามจะฮึดต่อยหมัดฟันศอกนะครับแต่ว่าพอโดนแทงเข้าไปเม็ดเดียวนี่ถอยล่นเลยโอ้ยรถพ่วงเข้าไปแข้งขวาเนื้ออีกแต่ว่ารถพ่วงก็ไม่เล่นเกมนะครับดูว่าชนะแล้วก็คุมไปเรื่อยคอยโต้หนักๆเท่านั้นแหละครับ
อ้าวมีหมัดเปลี่ยนเกมหรือเปล่าหมัดเปลี่ยนเสริมหรือเปล่าครับเพชรรุ่งครับ เอาชัยชนะ กลับไปหาพ่อรันกลับไปหาพี่โจสารคามหน่อยครับ ส่วนรถพ่วงนี่หลายคนนี่จำได้ครับจำวลีได้ครับผมจะอาชีพให้คุณแม่ครับอ้าว ขยับเข้าไปครับรถพ่วง
ถึงตรงนี้ก็ยังเดินครับรถพ่วงนี่แหละครับโอ้ยเสียบขวาเข้าไปโอ้โหต้องขยับเข่ากางเกงครับเพชรรุ่งโดนลูกนี้เข้าไปครับแหมโดนแล้วเจ็บแทนครับ
ตอนนี้ดูว่าสงครามบนเวทีนี่สงบแล้วนะครับ โอ้ดูครับรถพ่วงก็บอกว่าพอแล้วครับ ฝ่ายน้ำเงินก็บอกว่าพอแล้วนะครับผมก็ไม่ไหวเหมือนกัน
ก็เดินมาจนสุดแล้วครับ
คือเราคนดูกันไม่ได้คนโดนจุกเหมือนกันนะ
ขนาดโดนยังเจ็บแทนครับแล้วคนโดนจะเจ็บขนาดไหนครับโอ้นี่ครับเล่นลมรอนะครับรถพ่วงนี่นะครับโอ้ยพลังงานวันนี้พลังช้างสารครับ เดี่ยวแรงนี่เหลือกินเป็นส่วนเกินครับไม่มียุบไม่มีหมดง่ายๆ
3 ยกต่อยดีนิดหน่อย แต่มาโดนชุดเดียว
คอยเก็บตกคอยเลาะเล็มครับรถพ่วง ปล่อยให้เพชรรุ่งเดินเข้ามาหา หมัดขวายังเก่งรอครับแต่โอกาสยังต่อยยังไม่มีครับเพชรรุ่ง นี่ครับเจอลูกจุกจิกครับแม่ไปไปมามาตอนนี้รถพ่วงกลายเป็นมวยฝีมือจัดไปแล้วครับคุณเอครับ
ครับ ก็ นั่นแหละครับ ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกัน
นี่แหละครับ
ช่วงปลายครับ
ซัดกันมาเต็มที่ครับมา
ยกสุดท้ายครับคือเข้าใจทั้งคู่อ่ะเข้าใจทั้งเพชรรุ่งและเข้าใจทั้งอาการของ
ใช่ครับอาชีพเดียวกันครับ
รถพ่วงอะครับ
นี่นะครับ
ก็ไม่เป็นไรครับ แพ้ชนะเกมกีฬาครับ ต้องสู้กันต่อไปครับ ทั้งบนสังเวียนและชีวิตจริงครับนี่ครับแต่ความน่ารักอยู่ตรงนี้ครับ
โอ้นี่นะครับมีแต่ภาพงามพุ่มพันธุ์ม่วงครับเป็นฝ่ายเอาชนะไปในท้ายที่สุดครับนี่คือเหตุการณ์บนค่ำคืนวันนี้ครับ
นี่คือทั้งหมดของค่ำ